ประมูลครั้งใหญ่ที่ Midnight Racing ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องรถอยู่แล้ว ในงานก็เลยมีแต่รถแจมๆ ทั้งรถแรง รถมอไซค์ลาย limited
แล้วก็ขออนุญาตปิดประมูลที่ราคาสามล้านเก้าแสนบาทครับ
รถ low แบบหัวลาก
สิบ เอ็ม เคาะครั้งที่สองครับ และ สิบ เอ็ม เคาะครั้งสุดท้ายครั้งที่สามครับ ปิดการประมูลครับ
หรือรถ low คันโตๆ
สิบหก เอ็ม เคาะครั้งที่สองครับ และ สิบหก เอ็ม เคาะครั้งสุดท้ายครั้งที่สามปิดการประมูลที่ สิบหก เอ็ม สาวระเจ๊ครับผม
โมเดลสวยทุกคัน และมี pre-order ของรถด้วยนะ คนมาร่วมงานเยอะมากๆ มีโค้ดแจกอีกต่างหาก แต่ถ้าใครไม่มาเมื่อวานก็มีโค้ดของเกตมาให้ มาที่พี่หมีตรงนี้ พิมพ์คำนี้ได้เลยค่ะ และที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องรถ โทรศัพท์อัปเดตใหม่ มาในรูปแบบสมจริง โหลดแอปต่างๆ ได้ ลง story ไลฟ์สด ถ่าย TikTok ถ่าย vlog หรือปัดหาหนุ่มๆสาวๆเอาไว้แชทคุยกัน ถ้าถูกใจก็นัดเจอ พากันไปนั่งรถกินลมชมวิวหวานๆกันเลย ย้ำอีกครั้งที่นี่เป็นเมืองแห่งรถ ซึ่งแนวนี้ไม่ได้หามาง่าย ๆ และไม่ได้มีมาบ่อยๆ อยากรู้ว่ารถเยอะแค่ไหนให้ลองมาที่ร้านรถดูก่อน มีให้ test ขับก่อนซื้อไม่ต้องไปสุ่ม งบจับต้องได้ไม่สูงจนฟาร์มเหนื่อย มีรถดีๆขับกันทุกคนแน่นอน ถ้ายังไม่เคยเล่น FiveM แนวนี้ลองเปิดใจดู Midnight Racing ยินดีต้อนรับค่ะ